ตอนนี้ผมขึ้นมายืนอยู่บนชั้น 6 นะครับของCloud Forest นะครับ ซึ่งชั้น 7 จะเป็น The Lost World แต่ว่าลิฟต์มันขึ้นได้แค่ชั้น 6 เราเดินขึ้นบันไดต่อไปแล้วเดี๋ยวมาดูว่า The Lost World เป็นยังไงนะครับ ดูแล้ว ถือว่าสิงคโปร์ไอเดียดีในการทำเรื่องนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่ามันเข้าใจทำจริงนะครับ ประเทศไม่มีอะไรเลย แต่มันทำให้รู้สึกน่าสนใจนี่เป็นวิวนะฮะที่เห็นมารีนาเบย์แซนด์ข้างหน้านะฮะตรงโรงแรมนะครับ มองณเวลานี้เนี่ย1 ทุ่ม ถือว่าใช้ได้เลยฮะเป็นวิว ที่ยังไม่มืดยังไม่สว่างมากนะครับ ผมจะพาเดินขึ้นไปชั้น 7 นะฮะนี่เป็นทางที่จะไป The Lost World ดูซิว่ามันมีอะไร นะฮะ Start your climb to the Lost World นะครับ ไปดูกัน ข้างหน้าผมก็เป็นสาวสวยยืนถ่ายรูปอยู่นะฮะ นี่ฮะ มีคนนำทางเราด้วยนะครับ ผมถ่ายอย่างนี้ผมอาจจะตกบันไดได้นะครับ บันไดเปียก อันนี้ด้านบนก็จะมี สะพานที่ เป็นทางเชื่อมเมื่อสักครู่ที่เรามองจากข้างล่างขึ้นมานะฮะ นี่ The Lost World เป็นแบบนี้นะครับ ถึงแล้ว ตอนนี้อยู่ส่วนบนสุดของ โดมนี้นะฮะ Forest Cloud มีดอกไม้หลายๆชนิดนะฮะอยู่นี่ดูนะฮะ อาจจะมืดไปสักหน่อยนะครับแต่ว่า พอจะมองเห็นบ้างนะครับลองดูแล้วกันเป็นดอกไม้ค่อนข้าง น่าสนใจเลยทีเดียว ก่อนเราก็จะ ลงไปเดินในทางเชื่อมเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะเป็นสะพานเมื่อกี้นะครับ Where's Sarah? Sarah, just stay together. นี่ก็เป็นวิวข้างนอกนะครับ Stay together. สวยงามมาก I don't want this one.